โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่ก็จะมา เออทำคลิปแบบพี่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วอะครับทุกคน แล้วคือ พี่ทักพี่ไม่รู้ว่าเขาเขาชื่ออะไรอะ พี่เขาชื่อการินซิกอะพี่ก็ ไม่รู้ว่าพี่เขาคนไหนแต่เขาก็เป็น เอฟ ซี พี่ครับเพราะว่า พี เอส ทุกคนก็เป็น เอฟ ซี พี่อยู่แล้วก็วันนี้พี่พี่พี่มาขอเขาหนึ่งหนึ่งไว้แล้วเขาให้พี่หนึ่งหนึ่งด้วยไอ้เหี้ยคือกูดีใจอะครับทุกคน ไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิครับดูคนอย่างเราอะเออ จะมีสักกี่คนครับที่จะได้เป็นหนึ่งหนึ่งกับเขาอะแม่ง เชี่ยกูตื่นเต้นเนี่ยกูจะเล่นได้ไหมเนี่ยแม่ง มือไม้สั่นหมดเลยว่ะทุกคน แป๊บนะเดี๋ยวผมสร้างห้องแป๊บนึงไอ้เชี่ยเมื่อกี้ห้องมันหลุด เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ออกมาแล้วคนดูนี่ พี่คนนี้เด้อ นี่ทุกคน พี เอส นะฮะคือกูไม่ได้หลอกนะฮะ หัวแคนครับ เค ทู เจ นะครับ นี่ครับเวลแปดสิบครับตัวจริงด้วยนะกูไม่ได้แบบไม่ได้หลอกนะครับดู นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนเลย เฮ้ยตื่นเต้นหลายเชี่ยแม่ง ไอ้เชี่ยกูว่าพี่เขาแบบโหดจัดอะมึงคอยดูกูว่ากูโดนเจ็ดศูนย์ใครเชื่อกูบ้างเอาว่ากูโดนเจ็ดศูนย์ เอ้าหัวกูแตก มึงดูดิ เฮีย พี่เขาคนโหดอะ เฮ้ย มึงดูดิกูก็โดดไปกูแหลก กูแตก เชื่อพี่เขาตึงเกินบางทีอะเขาตึงเกินไปอะไอ้เหี้ยแม่งเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับเราไม่ได้เท่าขี้ตีนเขาแล้วครับคนดู โอ้ย แต่ก็ต้องขอบคุณพี่เขาว่าที่เขาแบบ ให้โอกาสเรามาเล่นกับเขานะครับ แต่ฝีมือเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับเราไอ้เชี่ยฆ่าได้สักตัวก็มีบุญละแม่ง จะฆ่าพี่เขาได้เปล่าก็ไม่รู้อะ อ๋อ โอ้ย ไอ้เหี้ยมึง คือกูคือคือพี่พูดไม่ออกอ่ะอืมเอาแค่นี้แหละ คือผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับเพราะทุกคนก็ดูไว้ครับว่าพี่เขาตึงแค่ไหนครับ คือ อืมนะฮะ อ้าย ขอขอสักตัวเถอะสาธุ ขอพี่ขอสักตัวเถอะสาธุ แม่ง ไม่เชื่อกูอยากรู้อ่ะแม่งเขาตั้ง ดี พี ไอ ตั้งอะไรเท่าไหร่วะแม่ง ทำไมมันหัวแบบ เหมือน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 กูเป็นหุ่นอ่ะแบบเขายิงโดนกูทุกเม็ดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงคนดูผม เชี่ย กูว่าพี่เขาอะคงคิวเยอะครับเขาถึงรีบจบกูอะแม่ง พี่เขาทำไมรีบจบกูอะแม่งเอ้ยแม่ง พี่เขารีบจบอะ เอาดิ เอ้ยพี่ผมปั๊มยาอยู่แล้วพี่ใจเย็น เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วมันมันมั่วแล้ว ยังไม่ถึงห้าทีเลยขอไม่บวกกับพี่เขานะครับคือห้ามมันถึงแปดสักแปดนาทีอะแม่ง แม่งโอ้โหแม่งแม่งน่าอายว่ะไอ้เหี้ย โหพี่เขาแบบ ตึงจัดอะตึงแบบ ตึงเกินอะแบบไอ้เหี้ย เอ้ยแม่งกูยิงไม่โดนตัวเขาเลยอะ เดี๋ยวรอพี่ฝึกฝีมือนะครับพี่จะทักไปขอเขาหนึ่งหนึ่งใหม่ไปดู รอผมฝึกฝีมือก่อนนะพี่ชาย ผมจะทักไปขอหนึ่งหนึ่งใหม่ครับ ขอสักตัว เฮ้ย มันไม่ใช่ละ เฮ้ย อะไรวะ แม่ง กูแตกอีกแล้วเหรอ พี่ชายพี่ชายผมให้ให้ผมมาโกเดอะ วิ่งออกวิ่งออกวงก็ได้พี่ชาย อืม อืม ถ้าแบบ พี่ของโหดจริงแบบ สุดๆอะเออสุดๆอะ นี่กูตื่นเต้นไว้ใช่กูตื่นเต้นเกินปะเนี่ยแม่ง ตื่นเต้นเกินอ่ะแม่ง เฮ้ยพี่ชายผมขอปั๊มยาก่อนพี่ชาย พี่ชายขอยื เฮ้ย มันไม่ มันไม่ใช่แหละ เฮ้ย มึงดูดิทุกคน จะร้องไห้แม่ง ทัก ทักไปบอกเขาว่าเอาให้ผมสักตัวได้ไหมครับได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งพี่เขาโหดเกินไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่รู้ เจ็ดศูนย์ damage กูสองร้อยมึงคิดดู เชี่ย โอ้โห จะร้องไห้ มึงดูพี่เขาดี damage สองพันสาม ไอ้เชี่ยแม่งไอ้พี่แบบ แบบแบบแบบกูขอแอดเพื่อนพี่เขานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เฮ้ย กูจะตื่นเต้นอะไรเนี่ยพี่ออกไปแล้ว ไม่ใช่พี่ออกคงหลายคิวอะแม่งอื้อหือ โอ้ยโอเคครับเพื่อนๆก็โดนตบไปครับเจ็ดศูนย์แต่ก็ สนุกดีครับ ที่ได้เล่นกับพี่เขานะครับก็ แต่มันไม่มันนะคนดูคือเราสู้เขาไม่ได้สักนิดนึงเลยอะเออ แม่งแบบ เหมือน <laughs> เหมือนกูมาเป็นเป้านิ่งให้เขายิงกูอะ อย่าร้องไห้แม่งเอ้ย แบบโอ้โห ยอม ใครมันจะตึงแค่ไหนวะมันจะตึงเท่าพีเอสนะกูถามจริง โอเคเพื่อนๆก็เฮีย ขอไปร้องก่อนนะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับ ถ้าเพื่อนอยากให้ผมเป็นหนึ่งหนึ่งกับแคนดังครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแบบเนี่ยทักพี่ไปแบบเนี้ยเผื่อเขาแบบจะเห็นใจเรานะครับ โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับฝันดีครับ เฮ้ยฝันดีแค่เลยวะเนี่ยเออกูเอออะไรเนี่ยตอนนี้หกโมงเช้ากูฝันดีเลยเนี่ย